เหตุผลที่คนเล่นพนันเจ๊งทุกคน วันนี้กูจะบอก ไม่ว่าจะเป็นแทงบอลรูเล็ตแดงดำบาคาร่าหรือที่อะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นมันเป็นแดงดำแล้วกันนะ มึงมีโอกาสชนะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มึงมีโอกาสแพ้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะเรามาดู expected value คืออะไรเอ่ย มึงแทงเข้าไปหนึ่งทีเนี่ย หนึ่งร้อย บาทยกตัวอย่างเนาะสิ่งที่มึงจะได้คือ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ที่มึงจะชนะ ถูกไหมแล้วมึงก็ต้องลบกับ หนึ่งร้อย บาท คูณกับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สิ่งที่มึงจะเสีย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น expected value คือเท่าไหร่ สี่สิบเก้า ลบ ห้าสิบเอ็ด ก็คือลบ สอง เพราะฉะนั้นมึงแทงลงไปหนึ่งที มึงจะเสีย สอง บาท ทันที ถ้ามึงแทง หนึ่งร้อย นะ มึงจะเสีย สอง บาททันทีอ่ะหลายคนบอกเฮ้ยมันคิดอย่างนั้นไม่ได้พี่มันเป็นโอกาส ถ้ามึงแทงอะไรทีเป็นร้อยทีเป็นพันทีเป็นหมื่นที probability ตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเลยนะแทงว่ามึงแทงหนึ่งทีมึงเสีย สอง บาท มึงแทง ห้าสิบ ทีร้อยหนึ่งมึงหมดแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามึงเอาหนึ่งร้อยไปยัดใส่ธนาคารยกตัวอย่างธนาคารให้ดอกมึงปีละ สองเปอร์เซ็นต์มึงต้องรอ หนึ่ง ปีนะเว้ยมึงถึงจะได้ สอง บาทเนี่ย แต่ถ้าเกิดมึงเอาไปแทง ไม่ว่าจะเป็นแทงบอลแทงรูเล็ตแทงบาคาร่าหรือแทงเหี้ยอะไรก็ตาม มึงแทงหนึ่งทีมึงเสียเลย สอง บาท ไม่ต้องรอ หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นไอ้เหี้ย